5,000 บาทวันนี้กลับบ้านเลย
อ่า
และคิดว่าจะทำไหวอีกนานเลยใช่ไหมเนี่ย
จนกว่ามันจะหมดลมอ่ะคุณ
สวัสดีค่ะ EP นี้นะคะเราอยู่กันที่สัมมกรเพลสนะพอดีแวะพาคุณแม่เนี่ยมาทานข้าวด้านในนะคะแต่แอบบังเอิญมาเห็นคุณยายเนี่ยคือขายขนมหวานอยู่ตัวตั๊กเองเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะทานขนมหวานนะคะตอนนี้เดี๋ยวตามคุณแม่มาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายนี่ขายกล่องละเท่าไหร่อะคะอย่างเงี้ย
30ค่ะ
30อันนี้ทำเองหรือเปล่าคะ
ทำเองทั้งหมดอะ
ทำเองทั้งหมดเลยเหรอ
โอ้คุณยายไม่มีลูกกับเขาเอง
คุณยายไม่มีลูกเหรอเดี๋ยวขอสัมภาษณ์คุณยายนิดนึงคุณยายบอกว่าคุณยายไม่มีลูกแล้วอันนี้คือทำกับใครคะ
ทำคนเดียวค่ะแต่ว่าน้องสาวกับหลานใส่กล่องให้
แต่คือการนั่งปั้นขนมคือคุณยายปั้นเองหมดเลยโทษนะคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ 88
88กี้หนูแอบเห็นหนูนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วหนูเห็นคุณยายค้ำรถเข็นคันนี้ออกมาจัดของฝั่งนี้คือรปภ.เนี่ยเอารถเข็นมาให้คุณยายแล้วที่นี่เสียค่าเช่าวันละเท่าไหร่คะ
ใช่ เขาไม่เก็บยายเขาใจดี
เขาใจดีโอ้น่ารักมากเลยอะอะไรที่อร่อยบ้างแนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะ
จ้ะ อร่อยทุกอย่างกิน
อร่อยทุกอย่างงั้นเดี๋ยวหนูชิมก่อนนะหนูว่าชอบกินอันนี้เพราะว่าที่ภาคใต้เนี่ยมี
ข้าวตู
อันนี้คือข้าวตู
ยายทำเองยายทำกับข้าวหอมมะลิ
ลองชิมก่อนลองชิมก่อนได้คุณยายหนูเปิดได้โอ้ ยายนี่กวนเองเหรอเนี่ยข้าวเนี่ย
กวนเองค่ะเป็นไง
อร่อยมากเลยอ่ะพี่มาเร็วซื้อ1แถม1ค่ะซื้อ1กล่องแถม1กล่องจริงๆวันนี้วันเดียวมาเร็วอุดหนุนหนูหน่อยเอาหนูคิด20 บาทพอค่ะคุณยายจ้างหนูมาเป็นพริตตี้ขายขนมหวานวันนี้ เนี่ยอย่าเสียงดังนะทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวหนูมัดจำไว้ก่อนแต่หนูจะช่วยขายอ่ะ 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาทเก็บใส่กระเป๋าก่อนแล้วก็ยกรถกลับบ้านเลยยกโต๊ะกลับบ้านเลยเนาะดีไหมคะ
โตเอาไว้นี่ค่ะ
โต๊ะไว้นี่นะเดี๋ยวหนูช่วยเอาไปเก็บหนูชื่อน้องตั๊กนะคุณยาย
ค่ะ
คนนี้คุณแม่หนูหนูอยากจะช่วยคุณยายขาย1แถม1 20 บาท
ซื้อค่ะ
ได้ไหมคะขอบคุณมากค่ะ
ซื้ออยู่แล้วลูก
20 บาทค่ะตัวค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ยายเก็บตังค่ะตัง
แล้วคุณยายจะได้ทุนเหรอลูก
อ๋อหนูมองหมดแล้วค่ะ
น่ารักมากเจริญเจริญ
พอไหมเนี่ย 3,000 อ่ะไม่พอบอกนะน้องแพรวเอามาอีก 2,000 ค่ะ 5,000 บาทวันนี้กลับบ้านเลย
อ่ะ ขอบคุณค่ะขอให้เจริญเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนทั้งครอบครัวนะคะทุกทุกทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะ อ่ะลูบหัวหนูหน่อยคุณยายลูบหัวหนูหน่อย อ้าว <laughs> นับมาพี่ไก่เดี๋ยวคุณยายคิดเอง
96 กล่องค่ะ
ขนมหวาน96กล่อง
96 กล่องก็1,920
แพรวดีดเครื่องคิดเลขมาเท่าไหร่ลูก 1,920 ยอดคุณยาย หนูรู้แล้วคุณยายคิดตังค์ถูกทุกวันแหละไม่มีพลาด เดี๋ยวนับข้างล่างก่อนนะน้องแพลว ข้างล่างกี่กล่องเดี๋ยวคูณข้างล่างไปด้วยค่ะคุณยาย ตังค์เมื่อกี้ 5,000 บาทเอาไปอีก 1,000 บาทเก็บไว้ ให้คุณยายไปหาหมอพรุ่งนี้ด้วยนะ วันนี้ 6,000 บาท
พรุ่งนี้ยังไม่ไป
ไปวันไหนอันนี้อะไรเนี่ยเอามาวางเดี๋ยวตังหายนะเนี่ยเดี๋ยวหนูไปส่งบ้านบอกคนว่าไม่ต้องมารับวันนี้เดี๋ยวมีเจ๊ตั๊กกับเจ๊ไก่พาไปส่งและโต๊ะนี่เอาไปเก็บไว้ตรงไหนคะคุณยายแพลวยกโต๊ะแพลวคลิปนี้เนี่ยต้องให้พี่ทองมาดูนะหญิงเหล็กอึดและบึกบึน แล้วคุณยายตื่นแบบตอนไหนเนี่ยลุกขึ้นมาทำขนมหวานนี่ตื่นตั้งแต่ตอนไหน
ตี 4ตี 3
ตี 3ตี 4ทำเสร็จกี่โมง
ก็ในราว บ่ายโมงบ่ายโมงกว่าๆยายใช้เตาถ่าน
ปกติหนูเห็นคนอื่นทำของหวานเขาทำเตาแก๊สหรือเปล่า
เตาแก๊สไม่อร่อย
ไม่อร่อยนี่ทำไมลูกค้าติดยายเยอะเพราะยายใส่ใจไงใส่ใจ
หยอดลงไปเลย
อ้าว คุณยายคิดว่าหนูทำงานอะไร
ไม่ทราบ
หนูให้เดาถ้าคุณยายทายถูกนะหนูมีรางวัลให้ด้วย
ทายไม่ถูกอะคุณ
หนูว่าเป็นนักร้องคุณยาย
อ๋อ
คุณยายอยากฟังหนูร้องเพลงวะ
อยากฟัง
<laughs> ยายตั้งใจฟังนะ
จ้ะอย่าร้องเพลงฝรั่งนะยายฟังไม่เป็น
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เด็ก 9 ขวบก็ร้องไทย
อ้าว วันนี้คุณยาย มีความสุขไหมคะที่หนูมาเหมาแล้วพาไปส่งที่บ้าน
มีความสุขด้วยได้เงินเยอะด้วย
ได้ไปเท่าไหร่เอาบอกตากล้องหน่อยวันนี้ได้ไปเท่าไหร่คะ
ทั้งขายเองด้วย 7,000
โอ้ วันนี้ได้ไป 7,000 บาทค่ะคุณยายแล้ววันหนึ่งเนี่ยปกติขายทั้งหมดเนี่ยได้รายได้วันละเท่าไหร่คะ
กำไรก็ในราว400-500อ่ะคุณว่า
แล้วนี่ที่บ้านอยู่กันกี่คนคะ
7 คน
7 คนเป็นบ้านหรือเป็นห้องเช่า
เป็นบ้านของน้องสาวไม่ใช่บ้านยาย
เป็นบ้านหลังใหญ่ อ๋อยายอยู่กับเขาแล้วยายช่วยค่าไฟอย่างนี้เหรอหรือว่าเขาให้อยู่ฟรี
ค่าไฟค่าน้ำก็แล้วแต่บางทีก็ให้เขามั่งไม่ให้มั่ง
มีก็ให้ไม่มีก็ปล่อย
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาก็ไม่อยากให้ยายทำยายบอกไม่เอา ไม่ ยังทำไหวอยู่
และคิดว่าจะทำไหวอีกนานเลยใช่ไหมเนี่ย
จนกว่ามันจะหมดลมอ่ะคุณ
โอ้
มือเท้าเรายังดี ทำไว้ทำไปดีกว่า
นะ
อยู่เฉยๆแม่สอนไว้ลมหายใจนะคะแพร หายใจออกมาให้มีประโยชน์อย่าทิ้งเปล่าแม่สอนไว้ เขาบอกแกบอกซื้อใครเขาก็ไม่ขายขอใครก็ไม่ได้งั้นหายใจออกมาให้มันมีประโยชน์
เหมือนคุณยายสอนหนูอีกทีหนึ่งนะเนี่ย รักคุณยายจังเลยอ่ะชอบคำสอนของคุณยายมากเลยอะค่ะปกติตั๊กเป็นคนกินของเหลือบ่อยมากเลยเนี่ยถามพี่ไก่ถามคนขับรถตั๊กได้เลยนะแต่ตั๊กอาจจะชอบแบบซื้อเสร็จอะตั๊กจะเรียกลูกน้องเรียกคนอื่นอะมาช่วยกิน เป็นคนที่ชอบช่วยซื้อแม่ค้าเวลาเห็นเขาขายของอะ
ค่ะ ค่ะ
ชอบซื้อเยอะเลยไม่ใช่ซื้อน้อยๆด้วยนะ
จ้ะ
ซื้อแบบหมดเป็นพันเลยค่ะแต่ซื้อเสร็จอะเรามีลูกน้องเยอะอย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าทุกคนมาช่วยหนูกินหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าใจหนูอะก็อยากจะอุดหนุนเขาขอบคุณคุณยายมากเลยนะคะ
จ้า
พาคุณยายมาส่งค่ะใส่เสื้อเลยค่ะเอามาคุณยายนี่ไงหลานคุณยายสวัสดีครับพาคุณยายมาส่งครับ
ขอบคุณค่ะ
พาคุณยายเข้าบ้านนะยายงั้นหนูกลับแล้วนะคะ
ค่ะขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะทั้งครอบครัวทุกๆคนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ถูกหวยเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ เข้าบ้านนะคุณยาย
ค่ะ
ส่งหนูส่งแค่ตรงนี้นะ
มาสิ จ้ะ
คุณยายไปแล้วนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะไว้ไปหนุนใหม่นะคะ
ค่ะขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ
ไปแล้วค่ะ ยายสวัสดีค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะเราก็มาส่งคุณยายเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะเราเนี่ยได้เบอร์ติดต่อคุณยายเพราะตั๊กเองเนี่ยก็ชอบไปแจกอาหารแล้วก็แจกขนมจะได้ติดต่อขนมของคุณยายเนี่ยไปแจกหลายๆที่หลายๆพื้นที่นะคะเคสนี้เป็นเคสที่ทำแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนได้อยู่ใกล้ๆคุณยายของตัวเองเลยนะคะชอบคำพูดของคุณยายมากเลยมีอยู่คำหนึ่งที่คุณยายบอกว่าลมหายใจเนี่ยมีค่าอย่าปล่อยให้แบบหายใจทิ้งไปเนี่ยวันๆเพราะว่าชีวิตอะมีค่าทำให้คุณยายเนี่ยหยุดทำงานไม่ได้ยายบอกว่าจะทำขนมขายเนี่ยจนกว่าจะหมดลมหายใจมันเป็นอะไรที่ฟังแล้วมีความรู้สึกแบบประทับใจนี่คือคนที่สู้ชีวิตจริงๆไม่เคยรอให้ใครมาช่วยเหลือแต่คุณยายเลือกที่จะช่วยเหลือตัวเองก่อนนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดแชร์และฝากกดติดตามช่อง YouTube ตักด้วยนะคะและมีเคสไหนที่อยากจะให้เราช่วยหรือมีคุณยายคุณตาท่านไหนนะคะที่ตอนนี้กำลังขายสินค้าอยู่นะคะกำลังทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเองและอยากได้รับการช่วยเหลือนะให้ติดต่อมาทางเพจของตักได้เลยนะคะขอบคุณนะคะเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ